การขับเคลื่อนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ กรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ กฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมและพัฒนางานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ส่งเสริมเผยแพร่ และให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์หลักการ และวิธีการสหกรณ์ให้แก่บุคลากรสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และประชาชนทั่วไป วิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ เป็นองค์กรที่ส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ด้วยนวัตกรรมและหลักธรรมาภิบาล เพื่อสร้างความเข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืน ปัจจุบันจังหวัดบึงกาฬ มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรรวมทั้งสิ้น เก้าสิบห้า แห่ง โดยอยู่ในสถานะดำเนินการ แปดสิบสาม แห่ง และอยู่ระหว่างชำระบัญชี สิบสอง แห่ง แยกเป็นสหกรณ์ เจ็ดสิบสอง แห่ง และกลุ่มเกษตรกร ยี่สิบสาม แห่ง ในจำนวนนี้ มีสหกรณ์ภาคการเกษตรมากที่สุด จำนวน ห้าสิบหก แห่ง มีสมาชิกสหกรณ์รวมกว่า แปดหมื่นเก้าพัน ราย แยกเป็น สหกรณ์ภาคการเกษตร เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้า ราย สหกรณ์ออมทรัพย์ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ราย สหกรณ์เครดิตยูเนียน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย ส่วนกลุ่มเกษตรกรมีสมาชิก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ด้านเศรษฐกิจ สหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ มีปริมาณธุรกิจรวมกว่า สามพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท โดยแบ่งเป็น สหกรณ์ภาคการเกษตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท สหกรณ์ออมทรัพย์ สองพันหกสิบหก ล้านบาท สหกรณ์เครดิตยูเนียน สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ส่วนกลุ่มเกษตรกรมีปริมาณธุรกิจรวม สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของสหกรณ์ในฐานะเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก สร้างรายได้และเสริมความมั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกร เป้าหมายการขับเคลื่อนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมายความเข้มแข็งของสถาบันเกษตรกรได้กำหนดไว้อย่างชัดเจน สหกรณ์ภาคการเกษตร มีความเข้มแข็งในระดับชั้นหนึ่งและสองร้อยละสี่สิบแปด และในระดับชั้นหนึ่ง อย่างน้อยร้อยละสิบหก สหกรณ์นอกภาคการเกษตร มีความเข้มแข็งในระดับชั้นหนึ่งและสองร้อยละห้าสิบแปด และในระดับชั้นหนึ่ง อย่างน้อยร้อยละสี่สิบสาม กลุ่มเกษตรกร มีความเข้มแข็งในระดับชั้นหนึ่งและสองร้อยละสามสิบสาม และในระดับชั้นหนึ่ง อย่างน้อยร้อยละสี่ การขับเคลื่อนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเกณฑ์การประเมินความเข้มแข็งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรใน สี่ มิติ การขับเคลื่อนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็งของหน่วยงานในระดับพื้นที่ โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ นำผลการประเมินความเข้มแข็งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาวิเคราะห์ข้อมูลผลการจัดชั้น แยกเป็นรายแห่ง ทั้ง สี่ มิติ โดยแยกกลุ่มเป้าหมายในการรักษา ยกระดับ และพัฒนา สหกรณ์ภาคการเกษตร จำนวน ห้าสิบห้า แห่ง รักษาชั้นหนึ่ง จำนวน สอง แห่ง ยกระดับชั้นสอง ไปสู่ชั้นหนึ่ง จำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง ยกระดับชั้นสาม ไปสู่ชั้นสอง จำนวน สามสิบสอง แห่ง สหกรณ์นอกภาคการเกษตร จำนวน หก แห่ง รักษาชั้นหนึ่ง จำนวน สี่ แห่ง ยกระดับชั้นสาม ไปสู่ชั้นสอง จำนวน สอง แห่ง กลุ่มเกษตรกร จำนวน ยี่สิบ แห่ง รักษาชั้นหนึ่ง จำนวน หนึ่ง แห่ง ยกระดับชั้นสอง ไปสู่ชั้นหนึ่ง จำนวน แปด แห่ง ยกระดับชั้นสาม ไปสู่ชั้นสอง จำนวน สิบเอ็ด แห่ง การขับเคลื่อนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็งของหน่วยงานในระดับพื้นที่ ประสานงานบูรณาการร่วมกันกับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บึงกาฬ เพื่อขับเคลื่อนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็ง ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกันวิเคราะห์สาเหตุ ปัญหา อุปสรรคในการปิดบัญชีสหกรณ์ และจัดทำแผนปฏิบัติงาน กระบวนการในการแก้ไขปัญหาการจัดทำงบการเงินประจำปีที่ตกค้าง ด้านการดำเนินงานกิจกรรมโครงการในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการแนะนำส่งเสริมและพัฒนา สมาชิกมีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจกับสหกรณ์ มีการบริหารจัดการและมีการควบคุมภายในที่ดี มีการเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างเครือข่ายสหกรณ์ พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้รับมาตรฐานสินค้าสหกรณ์ ส่งเสริมอาชีพกลุ่มสมาชิกสหกรณ์ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในสหกรณ์ เพื่อให้สมาชิกมีความกินดีอยู่ดี มีสุข ตามหลักการ วิธีการและอุดมการณ์สหกรณ์ ด้านการติดตาม กำกับดูแล การแนะนำส่งเสริม กำกับดูแล และตรวจสอบการดำเนินกิจการของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยการเข้าตรวจการสหกรณ์เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับสหกรณ์ ติดตามการใช้เงินกู้ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และส่งชำระภายในกำหนดตามสัญญา ติดตามการแก้ไขข้อบกพร่องของสหกรณ์ สรุปผลการจัดชั้นความเข้มแข็งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ สหกรณ์ภาคการเกษตรชั้นหนึ่ง จำนวน สอง แห่ง ชั้นสอง จำนวน สิบเก้า แห่ง ชั้นสาม จำนวน สามสิบสี่ แห่ง สหกรณ์นอกภาคการเกษตรชั้นหนึ่ง จำนวน สี่ แห่ง ชั้นสาม จำนวน สาม แห่ง และกลุ่มเกษตรกร ชั้นสอง จำนวน สิบสอง แห่ง ชั้นสาม จำนวน แปด แห่ง ซึ่งการดำเนินการในระดับพื้นที่ ตามแนวทางดังกล่าว เพื่อให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีขีดความสามารถในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติ ให้ทันกับบริบทการเปลี่ยนแปลง ตามหลักการวิธีการ และอุดมการณ์สหกรณ์ ซึ่งจะเชื่อมไปสู่บริบทของการพัฒนาการสหกรณ์ ให้เป็นกลไกการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากที่ยั่งยืน